โอ้สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเก็บงานครับผม มา เที่ยวตึก King Power ครับ มาเก็บงานครับ อดไม่ได้ที่จะ เก็บภาพวิวบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆครับ ครับ แต่ว่าฝุ่น พี เอ็ม เมืองไทยเนี่ย เยอะเลย อืม ครับ บรรยากาศในเมืองกรุง สวยนะครับ แต่ว่ามันมีฝุ่น พี เอ็ม เนี่ยเยอะไปหน่อย มันเลยทำให้มองเป็นเหมือนหมอกเหมือน ไอ้นั่นไป ได้ออกมายืนนอกตัวตึกครับผม ดูบรรยากาศชั้นเจ็ดสิบสาม มาเก็บงาน นะครับ อันนี้คือเตียงนอนครับ เตียงนอนแบบข้างนอก นอกบ้าน นอกตัวอาคาร โอ้โรแมนติกสุดๆนะเนี่ย ได้นอน โอ้ ครับ เอาจัดไป ถ่ายเก็บบรรยากาศก่อน นะครับ คืองานที่ทำเสร็จไปแล้วครับ วันนี้ก็กลับมาเก็บงานเก่า มาแก้พื้นปาเก้ไม้มันเป็นไม้นอกมันเลยเด้งขึ้นมา เก็บวิวกรุงเทพก่อน <laughs> นานๆขึ้นมาที หมอกมันเยอะฝุ่น พี เอ็ม มันเยอะเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ มันไม่ค่อยถ้ามันโล่งๆมันสวยนะ
อ่า อืม มันเหมือนหมอกแต่ว่ามันดูยังไงมันก็ไม่หมอกไม่เหมือน เมืองไทยก็อยู่ลำบาก ทั้งโลกทั้งภัยก็บู๊ลุมเล้ากัน
ลำบากนะทุกวันนี้นะ
อืม
แต่ก่อนไม่เห็นมีอย่างนี้
เออ มีก็ไม่ร้ายแรงอันนี้ยิ่งร้ายแรงเข้าไปเรื่อยๆ เนี่ยพวกปูยาวๆมันไม่เห็นมีปัญหา ก็มีแต่มีน้อยแต่ว่ามันเป็นแผ่นใหญ่เนาะมันเลยไม่มีปัญหา แม่น้ำเจ้าพระยา โอ้ ฝั่งนี้สวย ฝั่งนี้สวยโคตรๆ เอาแม่น้ำเจ้าพระยามันเป็นคดๆเขียวๆรอบกรุงเทพเลยวะ มันงอมาตรงนี้ ยื่นไปตรงโน้นแล้วก็งอมาฝั่งนี้ โอ้ แต่ว่าฝุ่นอันเนี้ยหนักมากฝุ่น พี เอ็ม เมืองไทย งานตกแต่งเสร็จไปแล้ว ครับงานตกแต่งที่เสร็จไปแล้วครับ อาจารย์ผมทำนี่ครับ บัวทั้งบัวทั้งอะไรเนี่ย ก็ต้องมาเก็บงาน ครับ อ๋อ คือมันได้เปิดครับมืดครับ สวยครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นซุ้มโค้ง สวยงาม เอาแล้วครับ สุดยอด
คือเก่า
ฮะ
คือเก่า
คือเกาหน่อยหรือคือเกาไหล
คือเก่าซ้ำเก่า ซ้ำเก่า
ลองกดมึงดูอีพอ
ตัวแรกครับ
กดดันเขาเบิ่งตัวเนาะ เออ อย่าแรงนะ พอสวยๆพอ
บ่เขาวะ
ออกหลายเลยบ่
คือเก่าซ้ำเก่าเลย
มั่ว นะครับงานที่ทำเสร็จไปแล้วครับเป็นปีแล้วครับก็กลับมา ซ่อมแซมตัวไหนที่สึกหรอตัวไหนที่ไม่ดีครับ นี่ครับงานอาจารย์ผมทำเองครับ เดี๋ยวมาดูงานที่มาแก้วันนี้ครับ เป็นน้ำบานบ่อยพอ
เป็นลำบากแล้ว บ่หาย
เหล็กมึงฝังเลย
แต่ว่าแต่ว่า
โอ้ มึงเกือบกู ถ้าประสบผลสำเร็จเนี่ยบานตรงเนี่ยมึงเอ้ย Talk of the town ว่ะติ เจาะน้ำบ่ล่ะมีเจาะน้ำบ่ล่ะ
อืม บัว
มันสิแตกเด้อ
จังหวะนี้นะครับ บอกนี่
หาแนวเออหาแนวเจาะน้ำให้มันใหญ่ๆก่อน แตกว่ะ
แตก ทางหัวมันดอดที่ดอกมัน
มันมาสิอยู่เอาดอกจอน้ำมาจ่อก่อนมันจ่อใหญ่ไปเลยเออจ่อใหญ่ไปเลย
มีอยู่
เอาตัวไม้ไปติล่ะ
บ่เอาตัวนี้หลังจะหน่อย
เออ
ตัวนี้มันกดลงมาแล้ว
ขยับเข้าไปตัวน้องขยับเข้าไปติด
ขยับอะไรแล้วกลางหอนอยู่สั่งมังเลย
อืม อืม
กลางหอนมันกลางหอนมันก่อน เมื่อเดียวเอง
อืม
หรือว่าบ้านมาใส่เงินเลย
ใส่เงินยัง
ได้เจ็ดพันเขาเลย
โอ้ ดีแต่ว่า
ใส่แล้วอยากใส่เงิน
เออ มันก็ได้กันปอน
ได้แล้วเนาะ
โอ้เขาท่าแต่ว่า
จะได้อยู่บ่
ได้
ได้กันเนาะ
อ่า
คอยได้ทั้งนั้น
คนละครึ่ง
ไอ้ คนละเครื่องก็มันนั่นพร้อมเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวนี้
มันก็ซอยเฮาได้หลายคือกันอืม
เออเดี๋ยวนี้เงินยังอยู่หมื่นหนึ่ง
อืมแล้วก็ซอยเฮาได้หลายอยู่เก็บไว้มันก็เพิ่มทองไปดิ
บัวมันมาหลอดละเทือเนาะ
เอาเฮาก็ซื้อทองจัดเก็บไว้ทองมันราคาถูกลง
ลงรถอย่างเดียว ข่อย
อืม
หมู่บ้านผมก็ไปซื้อพอมา
โอ้ยแต่งรถว่าซั่นนี่แม่
ว้าย
โอ้ย
ข่อยบ่พอใจข่อย
เนี่ยแหละครับจบแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ